พาทัวร์ตึกของเหล่าอาร์ติส สายออกแบบสายแฟชั่นต้องที่นี่ตึกศิลปกรรมศาสตร์มกรุงเทพ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างมาดูกัน ที่คณะศิลปกรรมมกรุงเทพจะเรียนหลักๆ 3 ตึกด้วยกันค่ะ เริ่มกันที่ตึก B1 จะมีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกัน ชั้น 1 จะเป็นโถงกว้างสำหรับทำกิจกรรมต่างๆ โดยรอบๆ จะตกแต่งด้วยภาพวาดฝาผนังและกิมมิคน่าสนใจให้มาถ่ายรูปเช็คอิน เดินขึ้นมาที่ชั้น 2 3 และ 4 ส่วนใหญ่จะเป็นห้องเรียนของเด็กสายออกแบบ ห้องเรียนปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนออกแบบแฟชั่น และผลงานสุดอาร์ตของเด็กศิลปกรรมที่ถูกจัดแสดงโชว์บนบอร์ดของทั้งอาคาร หากทุกคนได้มีโอกาสเข้ามาที่คณะสามารถแวะชมกันได้นะคะ ไปกันต่อกับตึก B2 ตึกที่ตั้งอยู่ด้านหลังของตึก B1 ด้านในจะเป็นห้องล้างฟิล์มและสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพดิจิทัล ที่มีเครื่องมือครบครันสุดๆ และตึก B3 มีห้องปฏิบัติการด้านการออกแบบต่างๆ สายอาร์ตที่มาเรียนที่นี่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน